สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายมาทำบุญเนาะค่ะ ฟังเทศน์มหาชาติ วัดใหญ่บางปรากฏเนาะค่ะ เขตพระสมุทรเจดีย์เด้อค่ะเด้อ ค่ะ บ่ายโมงเด้อค่ะ เพิ่นสิเทศน์ค่ะ อยากจะเชิญชวนพี่ๆ ที่อยู่ใกล้บริเวณนี่ค่ะ มาร่วมฟังเทศน์มหาชาตินำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ทางวัด ทางชาวบ้าน ทางแม่ๆ เพิ่นก็ร่วมใจกันเนาะค่ะ จัดพานผลหมากรากไม้เนาะค่ะ เป็นถวายกัณฑ์เทศน์มื้อนี้เนาะค่ะ วัดใหญ่บางปรากฏ เขตพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการเนาะค่ะ เพิ่นก็มีทุกปีล่ะค่ะ จัดทุกปีเนาะค่ะ นี่ก็เวียนบรรจบมาครบรอบอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผลหมากรากไม้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นจัดได้สวยงามมากค่ะ ยายก็เลยสิ <coughs> เก็บคลิปมาฝากพี่ๆ เนาะค่ะ ผู้ใดอยู่บริเวณใกล้ๆ เนาะค่ะเนาะ บางปะกอก บางปะแก้ว ดาวคะนองค่ะ เชิญชวนเด้อค่ะเด้อค่ะ เชิญชวนมาร่วมงานมาฟังเทศน์ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นสิริมงคลแด่ตัวเองและครอบครัวเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทางวัด ทางชาวบ้าน ทางเจ้าภาพเนาะค่ะ เพิ่นร่วมกันเนาะค่ะ จัดพานพุ่มดอกไม้ พานพุ่มผลไม้ได้สวยงามมากค่ะ นี่จ้ะ ยายก็เลยเก็บคลิปมาฝากเนาะค่ะ นี่ค่ะ พาเดินดูรอบๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายก็ได้ขออนุญาตเนาะค่ะ ทางไวยากรณ์ทางวัดเนาะค่ะ ขออนุญาตเก็บภาพ เผยแผ่เชิญชวนพี่ๆ น้องๆ มาร่วมฟังเทศน์มหาชาตินำกันก็ อุ๊ย ขอโทษเด้อค่ะ ท่านพระสงฆ์เดินผ่านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็จัดให้สวยงามมากเนาะค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ จ้ะ นี่ค่ะ สิมีการเทศน์พันพระคาถาเนาะค่ะ เพิ่นก็เตรียมไว้เรียบร้อยเนาะค่ะ ค่ะ ใผอยู่บริเวณใกล้ๆ มาเด้อค่ะเด้อค่ะ ดาวคะนอง พระประแดงค่ะ บางปะกอก บางปะแก้วเนาะค่ะ รถเมล์สาย 20 ผ่านค่ะ เชิญชวนมาร่วมฟังเทศน์มหาชาตินำกันเนาะค่ะ ยังทันอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิเทศน์ในเวลาบ่ายโมงเนาะค่ะ หรือ 13 นาฬิกาค่ะ นั่นเองค่ะ หาบนางมัทรีเนาะค่ะเนาะ นะคะ เพิ่นก็จัดเตรียมไว้ เห็นเพิ่นเตรียมไว้ทั้งเบิดสี่ธรรมาสน์เนาะค่ะ อาจจะมีพระสงฆ์สี่ท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะ ยายก็ขอลงคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะ มาร่วมทำบุญนำกันหรือมาอนุโมทนาบุญนำกันเด้อค่ะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ สวัสดีมีความสุขค่ะ